สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน เมื่อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเก้า เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม วันนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่น้ำขอกนะครับเนาะ งัวแม่นี่ครับผม ค้มโตไว้เนาะครับเนาะ ค้มโตไว้ผ่านรอบเลยนะครับเนาะ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมืดบดดีนะครับผม คุณนะครับ ลำโตคนยาวเป็นยาวนะครับเนาะ เคยลงให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วครับผม มีอยู่สองแม่นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ที่นำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งมีอยู่สองแม่นั่นแหละครับอีกแม่หนึ่งแดงๆเนาะครับเนาะ แม่นั่นผสม สมหลอดไว้อยู่ครับผมแม่นั่นเนาะครับเนาะแต่ว่าแม่นี่โค้มโตไว้ครับผม แม่นี่เป็นก็เป็นงูครบเครื่องเรื่องบดๆครับผม ลูกตัวที่สองที่สมไว้นี่เด้อครับเด้อ เพิ่นนะครับเรื่องคอเรื่องท้องเพิ่น แข้งขาคอเข้าเพิ่น เป็นงูครบเครื่องเรื่องบดๆเด่นเด่น เด่นชัดดีเนาะครับเนาะ ในเรื่องบดๆก็ได้ งูอยู่ทองไห้ทองน้านะครับผม นี่นะครับความสูงของเพิ่นคือสิ อยู่ประมาณแต่แต่ร้อยร้อยสี่สิบ นี่เนาะครับเนาะอยู่ประมาณนี้แหละครับผม ความสูงของเพิ่นก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ คู่ขี้ได้ครับผมร้อยสี่สิบ เกินก็สิเกินเมื่อไรเนาะครับเนาะร้อยสี่สิบก็ได้ นะครับลึงคอลึงท้องเพิ่น ถึงกันดีครับผม บ่ผิดหวังเนาะครับเนาะในด้าน เรื่องครบเครื่องเรื่องมดบดนี่บ่ผิดหวังเลยครับผม เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมดบดดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ สิพาเบิ่งบันทายเพิ่นอีกจักหน่อยครับผม คือว่าทายบันทายเพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นนะครับ บันทายเพิ่นใหญ่ดีนะครับเด้อ เพิ่นนะครับ หางเพิ่นบัดครับฟ้อยหางเพิ่นขาดเด้อครับเด้อ ฟ้อยหางเด้อครับเด้อม้วนหางขาดเนาะครับเนาะ แกงไปแกงมาถึงน้ำหมกจับนะครับคอยขาดออกเลยเนาะครับเนาะ ฟ้อยหางเพิ่น เพิ่นนะครับหน้าตาเพิ่น ที่สำคัญแฟนเพจแฟนคลับนิยมชมชอบว่าเขา ว่ามันเขาลุ้นเนาะครับเขามีเขามีนิดๆนะครับผมเขาว่าหลายเนาะครับเนาะ เพิ่งได้ลูกแรกลูกตัวที่สองที่สมที่โค้มโตไปนี่เด้อครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับคือจะได้จังถักมาโทรมาเนาะครับเนาะ สำหรับงัวบดบดแม่นี่ งัวแม่นี่นี่งัวบดบดบดแม่นี่เปิดไว้บ่แพงนะครับเด้อ เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันครับผม สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเนาะครับเนาะ เปิดไว้ราคามิตรภาพครับผม งัวอยู่ทงไห้ทงน้านี่แหละครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเนาะงัวครบเครื่องเรื่องบดบดลูกโตที่สอง ที่สมโตโค้มโตไปเนี่ยเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิพามาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับบ้าน เนี่ยครับแดงแดงเข้มเข้มบ้านครับ ลึงคอลึงท้องหลายเป็นหลายเนาะครับ ลึงคอลึงท้องเพิ่นคุณนะครับ เป็นงัวลูกตัวที่สองคือกันครับที่สมไว้ตัวนี้สมหลอดไว้นะครับเด้อ มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเงาหางเพิ่น ว่าเงาหางเพิ่นใหญ่ส่ำใดเนาะครับเนาะคุณนะครับเงาหางเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ครับผม บั้นท้ายเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่เนาะครับเนาะ ลูกตัวที่สองในท้องนี่ครับผม มันทับไว้เนาะครับเนาะ คุณนะครับ ผมย่นผมหนาเพิ่น เป็นงูขอบควงเรืองเบิดบดอีกแม่หนึ่งคือกันนะครับแต่ว่าแม่นี่ มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ ผม ทับหลอดไว้เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับนิยมชมชอบงัว ที่ผสม หลอดทับหลอดไว้เนาะครับเนาะ จังถักมาโทรมานะครับเด้อแต่ว่างัวแม่นี่เป็นงัวครบเครื่องเรื่องเบิดบดดีนะครับผม แม่นี่ก็ คุณนะครับแผ่นหลังเพิ่น บันไทยเพิ่นเนาะครับเนาะ แผ่นหลังบันไทยใหญ่เป็นใหญ่ครับงัวแม่นี่ นั่นนะครับ ลำโตก็ยาวดีเนาะครับเนาะ เนื้อหนังย่นย่อนหนาเป็นหนาเนาะครับเนาะเนื้อหนังเพิ่นก็ได้ เป็นงัวอ่างใหญ่ๆครับผมออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่ เฮาเลยเนาะครับงัวแม่นี่ เอาละครับถ้าแฟนเพจแฟนครับ คืออยากได้ให้มามักงัวออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ จังถักมาโทรมานะครับเด้อมีใบมีหลอดให้นะครับเด้อที่สำคัญเนาะครับเนาะ ผมไม่ได้สีได้เข้าสองเดือนนี่นะครับ เช็คท้องว่าท่านใดเนาะครับเนาะ เข้าสองเดือนนี่ครับผมที่สมไว้เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนครับ คือมักว่าอยากยกไปเป็นชุดเลย ก็ได้เนาะครับเนาะนี่ครับผม สองแม่นี่เนาะครับเนาะอยากยกชุดไปเลยก็ได้ครับผม แม่พุ่นก็สี่หมื่นเจ็ดพัน แม่นี่ก็หกหมื่นเจ็ดพันครับผม สี่หมื่นเจ็ดหกหมื่นเจ็ดครับผม สมมีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะแม่นี่ ที่สำคัญก็เป็นงัวออกสไตล์บราห์มันไทยไทยใหญ่เฮานะครับผม ที่ดีกว่านั้นเนาะครับเนาะพุ่นนะครับในด้านจีบเล็บจีบเท้าเพิ่น พุ่นนะครับเบิ่งเอาเลยครับผมจีบเล็บจีบเท้าเพิ่นเนาะครับเนาะ สมบูรณ์ดีครับผมจีบเล็บจีบเท้าเพิ่นก็ได้ เรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นกับพุ่นนะครับเบิ่งเอาเลยครับ ย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนหนาเป็นหนาเนาะครับเนาะเอ้า <laughs> งัวไอครับผม <laughs> คนถ่ายคลิปตกใจงัวไอเนาะครับเนาะ อ๋อ นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับผม เป็นแต่เบิ่งเนื้อหนัง เนื้อหนังเพิ่นดีนะครับเนาะ ทั้งสองแม่นี่แหละครับใบท้ายก็ใหญ่ทั้งสองแม่เลยนะครับเนาะบั้นท้ายเพิ่นก็ได้ แข้งขาเขาเขาเป็นงัวครบเครื่องเนื้อมดบดดีนะครับผม ขึ้นมาขึ้นมาอยากได้ก็จังทักมาโทรมาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามคลิปอยู่เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำนะครับเด้อกดติดตามนำครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ